สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะก็จะมาเปิดรถที่บ้านจินนี่นะคะ คือ มีเพื่อนๆหลายๆคนถามมาว่าแบบจินนี่ชอบรถหรอทำไมถึงมีหลายคันจัง คือที่จริงส่วนตัวจินนี่ไม่ชอบรถเลยนะคะ คือเป็นคนกลัวรถด้วยซ้ำเพราะว่าจินนี่เนี่ยเคยนั่งรถไปกับเพื่อนแล้วประสบอุบัติเหตุนะคะ ตอนนั้นก็แบบเข็ดไปเลยค่ะ ก็ขนาดขับรถจากบ้านนะคะไปแมคโดนัลด์หน้าปากซอยนะคะ ใช้เวลาแบบกว่าจะออกจากซอยนะคะ 5 นาทีค่ะ คือแบบไม่ไหวจริงๆนะคะ คนที่ชอบนะคะก็เป็นคุณพ่อของจินนี่นะคะ เดี๋ยวก็จะไปดูนะคะว่ามีรถอะไรบ้างนะคะ แล้วรถคันไหนที่จินนี่ใช้ประจำค่ะ คันแรกนะคะเป็น Bentayga นะคะ อันนี้คือคันใหม่ล่าสุดเลยค่ะ คือเพิ่งซื้อมาตอนโควิดครั้งที่แล้วนะคะ แล้วก็แทบไม่ได้ใช้เลยค่ะ เพราะว่า โควิดอีกแล้วนะคะ คือปกติแล้วจะใช้ตอนไปทานข้าววันอาทิตย์นะคะ ก็ นั่งได้ทั้งครอบครัวค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ก็จะเป็น เบาะแดงนะคะ คือคุณพ่อคุณแม่จินนี่เนี่ยชอบเบาะแดงมากๆเลย ทุกคันก็จะเป็นเบาะสีแดงค่ะ <laughs> นี่ก็จะเป็น รีโมทนะคะนี้ สำหรับใช้ เปิดทีวีนะคะ นี่คันนี้ก็จะเป็น Rolls-Royce Ghost นะคะเบาะสีแดงอีกแล้ว <laughs> ประตูก็จะด้านหลังจะเปิดไปฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเปิดไปฝั่งนี้ คือจะไม่เหมือนประตูปกติทั่วไปนะคะ มันก็จะเปิดไปเป็นอย่างนี้แทนนะคะ คุณพ่อจินนี่แบบซีเรียสมากเรื่องการปิดประตู คือแบบต้องปิดเบาๆเท่านั้นนะคะ ข้างในก็จะมีนาฬิกาเขียนว่า Ghost นะคะ เป็นยี่ห้อของรถคันนี้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นรถ Porsche นะคะ คุณพ่อซื้อมาให้ เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ น่าจะประมาณ 3-4 ปีที่แล้วมั้งคะ อันนี้เป็น Porsche 911 Carrera นะคะ ตกยุคไปแล้วค่ะ <laughs> แต่ว่าจินนี่ก็ขับประมาณแบบนับครั้งได้เลยคันนี้ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ นี่จินนี่ request เองขอเป็น เบาะแดงนะคะ อีกแล้วทุกคันเลยค่ะ มาถึงรถ2คันนะคะที่จินนี่ยังไม่เคยนั่งนะคะ เชื่อไหม คืออันนี้นะคะเป็น Mustang นะคะ สีส้ม จินนี่ก็แทบไม่เห็นคุณพ่อใช้เหมือนกันค่ะอันนี้ อันต่อไปนะคะคันนี้ไม่เคยนั่งเหมือนกันนะคะเป็น Camaro นะคะ หรือที่ทุกคนรู้จักกัน จากหนัง Transformer นะคะเป็น Bumblebee นะคะ แอบส่องข้างในดูนะคะ ก็เป็น เบาะสีแดงเหมือนกันค่ะ สีแดงอีกแล้ว รถคันนี้นะคะที่จินนี่นั่งอยู่เนี่ยคือรถคันแรกในชีวิตของจินนี่เลยค่ะคุณพ่อซื้อให้ตอนน่าจะ18นะคะเป็นของขวัญวันเกิดค่ะก็ เป็นรุ่น Fairlady นะคะแล้วก็เบาะสีแดงอีกแล้วค่ะคือ request คุณพ่อทุกคันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็น่าจะประมาณแบบ10ปีแล้วนะคะแต่คุณพ่อก็ยังไม่ขายสักทีนะคะเพราะว่าคุณพ่อก็ชอบสะสมไว้นะคะไม่ขายค่ะ คันนี้นะคะก็ เป็นรถคันโปรดของคุณพ่อเลยค่ะ เก่าแก่มากฝุ่นเครอะไปหมด จินนี่ก็จำไม่ได้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ โอ้โห นี่ เห็นคุณพ่อบอกว่ายังขับได้อยู่นะคะคันนี้ คันต่อไปนะคะเป็น Porsche Cayenne นะคะ คันนี้ก็ใช้บ่อยพอสมควรเหมือนกันค่ะ นี่ข้างในเป็น สีครีมนะคะ เป็นเบาะ สีครีมคันแรกเลยค่ะ <laughs> คันนี้จินนี่ใช้บ่อยเหมือนกันนะคะเพราะว่า ให้คนขับรถนะคะขับตอนจินนี่มีงานนะคะ มาถึงคันที่จินนี่ใช้บ่อยที่สุดนะคะแบบใช้เกือบทุกวันจริงๆค่ะ เป็นคันนี้เลยค่ะ นี่นะคะ Toyota นะคะ สาเหตุที่จินนี่ใช้รถคันนี้บ่อยนะคะคือคุณพ่อเนี่ยให้จินนี่เติมน้ำมันเองนะคะเพราะว่ามีช่วงหนึ่งจินนี่ออกบ้านบ่อยมากๆคือ ช่วงวัยรุ่นเนาะก็ออกไปบ้านทุกวันไม่อยู่ติดบ้านก็เลยแก้เผ็ดจินนี่ จินนี่เลยแบบเฮ้ยถ้าเราใช้รถคันดีๆเนี่ยคือวันหนึ่งจินนี่ไปหลายที่ค่าน้ำมันก็แบบ1,000 2,000อย่างเงี้ยแต่ว่าคันนี้ค่ะประหยัดมากๆวันละไม่เกิน500บาทถ้วนนะคะก็พอรับได้นะคะอันนี้คือเหตุผลที่ หลายๆคนถามจินนี่ว่าเฮ้ยแบบที่บ้านแกมีรถคันดีๆทำไมไม่เอามาขับบ้างอะไรเงี้ย คือจินนี่กลัวเปลืองค่าน้ำมันค่ะ <laughs> แล้วก็คันนี้แหละค่ะจินนี่ไม่ซีเรียสนะคะว่าต้องนั่งรถอะไรนะคะก็เอาที่ประหยัดน้ำมันดีสุดค่ะ